เมื่อวานนี้คุณกัณวีร์สืบแสงนะครับเลขาธิการพรรคเป็นธรรมได้ไปรายงานตัวนะในการรับรองเป็นสภาผู้แทนราษฎรนี่ถือว่าเป็นสสหน้าใหม่ป้ายแดงใสกิ๊กๆนะท่านผู้ชมครับเป็นครั้งแรกนะฮะหลังจากที่รับรองเสร็จนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนปมหนึ่งที่คุณกัณวีร์ให้สัมภาษณ์ก็คือเรื่องของ การที่มีบางคนไปยื่นร้องต่อกกต.เพื่อจะให้ยุบพรรคเป็นธรรมนะฮะกับกรณีของการไปสนับสนุนหรือการที่มีคุณฮากิมพงติกรนะฮะไปบรรยายณตอนนั้น คุณ ศรีสุวรรณจันยาเป็นคนไปยื่นร้องนะครับแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงที่กรมน.ภาค 4ส่วนหน้าฝ่ายกฎหมายก็ดูเรื่องนี้อยู่ว่ามีพรรคการเมืองหนุนหลังหรือไม่นะครับเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้เป็นกังวลก็ว่าตามกระบวนการแต่เราไม่ได้ไปสนับสนุนให้มีการแบ่งแยกดินแดนเพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 1แน่นอน ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะฮะทางด้านคุณกัณวีร์โพสต์ข้อความซ้ำอีกครั้ง ระบุบอกว่าผมพร้อมใช้ตำแหน่งสส ที่มาจากชาวปัตตานีที่มาจากชาวปาตานีนะฮะ ปกป้องน้องๆนักศึกษาและชาวปาตานีไม่ได้ใช้คำว่าปัตตานีนะฮะท่านผู้ชมครับชาวปาตานีหากต้องถูกดำเนินคดีหรือถูกคุกคามจากการใช้สิทธิเสรีภาพในการพูดถึงสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตนเองและพรรคเป็นธรรมพร้อมฟ้องกลับผู้กล่าวหาแบ่งแยกดินแดนอ้าวว่ากันจริงๆนะฮะว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรฮากิมพงติกรไปพูดเป็นอย่างไรถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าคุณกัณวีร์ให้ท้ายกระบวนการของการจัดเสวนาครั้งนั้นใช่หรือไม่ เอาตามที่คุณกัณวีร์โพสต์เลยนะฮะ คุณกัณวีร์ยังบอกอีกชัดเจนว่าให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับเรื่องกกต.กรณีการยุบพรรคที่อ้างว่าละเมิดกฎหมาย รัฐนะฮะแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนนะครับผมยืนยันว่าพรรคเป็นธรรมไม่สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนที่ขัดต่อมาตรา 1กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่เราเคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ทางการเมืองโดยเฉพาะการให้พื้นที่ปลอดภัยในการได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพในการพูดสิทธิในการกำหนด ชะตากรรมตนเองและยังเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจเรื่องนี้ผมพร้อมจะใช้ตำแหน่งสสที่มาจากชาวปัตตานีปกป้องน้องๆนักศึกษานักกิจกรรมที่ถูกคุกคามถูกดำเนินคดีจากฝ่ายความมั่นคงใช้คำว่าน้องๆชาวปัตตานีที่ถูกคุกคามและถูกกลั่นแกล้งถูกดำเนินคดีจากฝ่ายความมั่นคงนะฮะวันนี้คุณกัณวีร์ต้องไปดูในรายละเอียดชัดๆอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะฮะคุณกัณวีร์มองว่ามันถูกต้องแล้ว จริงหรือไม่ อ้าวถ้าคุณกัณวีร์ว่ามันถูกต้องแล้วกระบวนการที่ฝ่ายความมั่นคงเขาทำดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็ไปสู้กัน นะครับ ศรีสุวรรณจรรยาให้สัมภาษณ์กับท็อปนิวส์เมื่อเช้านะฮะคุณศรีสุวรรณจรรยาสมาชิกองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าเรื่องกระบวนการคดีกับทางตำรวจที่ไปยื่นตำรวจขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานหน่อยเพราะรายละเอียดค่อนข้างจะมากนะฮะไปร้องที่สอบสวนกลางแต่เรื่องที่เกิดขึ้นที่ปัตตานีก็ขอใช้เวลาหน่อยแต่คุณศรีสุวรรณบอกกับทีมข่าวว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะไปยื่นเพิ่มนะฮะ ไปยื่นเพิ่มที่กกต.เพราะมีหลักฐานที่มัดแน่นเป็นโพสต์ของนักศึกษาที่ร่วมในวงเสวนาตัดพ้อว่าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งส่งตัวแทนเข้าร่วมเสวนาแต่พอเกิดเรื่องกับปัดโยนงูให้พ้นคอ ศรีสุวรรณชี้ว่าตรงนี้ผิดหลักฐานชัดเจน นะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ จะไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการการอุดมศึกษาก็คือกระทรวงอว.เอาผิดคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหรือมอ.ปัตตานีปล่อยให้มีการเสวนาแบ่งแยกดินแดนรัฐปัตตานีแบบนี้รู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมายก็ยังปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่จะไปดำเนินการต่อ นี่คือใต้นะฮะจากใต้ปัตตานีเราขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กันนิดนึงวันพรุ่งนี้นะฮะทางด้านคณะก่อการล้านนาและคณะที่เกี่ยวข้องรวมถึงคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาจะมีการจัดงานภายในงานเสวนาวาระรัฐธรรมนูญกระจายอำนาจของกลุ่มล้านนาใหม่นะฮะ เดิมทีจัดที่คณะนิติศาสตร์ นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่หลังจากที่เรารายงานว่ามีกลุ่มพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ที่เขารักและก็หวงแหนนะปกป้องสถาบันไปยื่นหนังสือถึงท่านอธิการบดี ท่านอธิการรู้หรือเปล่าว่าเขาจะมาจัดเสวนารู้หรือเปล่าเขาไปเคยพูดคุยเรื่องนี้ที่ใต้มาแล้วแล้วก็นำมาสู่การเสวนาเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนนะฮะ รู้หรือเปล่าถ้าปล่อยให้เขาทำแบบนี้มันจะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะมีการเปิดเผยจากทางด้านอาจารย์ณัฐมนต์คงเจริญนะครับคณบดีคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวแจ้งว่า มีการเปลี่ยนสถานที่จัดกิจกรรมเสวนานะเดิมทีจะจัดที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นที่โรงแรมไอบิสไตล์เชียงใหม่นะฮะ ขอเปลี่ยนไปจัดงานที่โรงแรมไอบิสไตล์ที่เชียงใหม่ นะครับโดยอาจารย์ณัฐมนต์เนี่ยบอกว่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้คณะนิติศาสตร์ได้อนุญาตให้กลุ่มล้านนาใหม่มาจัดกิจกรรมทางคณะได้อนุญาตให้ใช้บัตรนี้มหาวิทยาลัยมีความกังวลใจและมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ในนามของคณบดีคณะนิติศาสตร์ที่ได้อนุญาตให้ใช้ สถานที่ในการจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยนะฮะก็เข้าใจดีว่าทางผู้จัดมีเจตนาในการที่จะส่งเสริมประชาธิปไตย แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมของจังหวัดจัดการตนเอง จึงได้ขอเสนอให้เปลี่ยนแปลงสถานที่ไปจัดงานนะฮะที่โรงแรมที่ไอบิด โดยงานนี้นะจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานนี้ทั้งหมดนะ อาจารย์จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมดเพราะอะไรเพราะเป็นการย้ายนะเป็นการย้ายสถานที่จัดงานนะครับ และที่สำคัญนะฮะในวันพรุ่งนี้จะไม่มีการปาฐกถาของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเพราะติดภารกิจนะติดภารกิจอย่างไรเราก็เข้าไปดูต่อใน Facebook ของคณะก่อการล้านนาหรือว่านีโอล้านนานะฮะที่ได้มีการอัปเดตว่าคุณธนาธรนะครับไม่สามารถเข้าร่วมเวทีเสวนาแห่ไม้ค้ำประชาธิปไตยในวันที่ 23 ก็คือวันพรุ่งนี้ได้มีอยู่ 3 ประเด็นนะฮะ ประเด็นที่ 1 สืบเนื่องว่าคุณธนาธรไม่สามารถมาร่วมได้เพราะมีหมายศาลนัดกระทันหัน กรณีคดีวิพากษ์วิจารณ์วัคซีนพระราชทานมาตรา 112 ก็ได้ปรับโดยการเชิญอาจารย์ชำนาญมาเป็นคนกล่าวปาฐกถาแทนคุณธนาธรข้อที่ 1 คุณก็บิดเบือนแล้ว ข้อที่ 1 คุณก็ผิดแล้วนะฮะถามว่าบิดเบือนยังไงผิดอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะลงในรายละเอียด ประเด็นคณะก่อการพูดข้อที่ 2 มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดช่วงเวลาหัวข้อภาพรวมการกระจายอำนาจมาเป็นอาจารย์ชำนาญจันเรืองก็ว่าไปแล้วก็ประเด็นที่ 3 ย้ำจุดยืนไม่มีการแบ่งแยกดินแดน เรามีการมุ่งหวังเรื่องของการกระจายอำนาจแล้วก็แก้ไข รัฐธรรมนูญทั้งฉบับและการสร้างรัฐสวัสดิการให้เกิดขึ้นในสังคมเท่านั้นนะฮะทันทีที่มีการโพสต์แบบนี้ออกไปนะฮะท่านผู้ชมครับปรากฏว่าตัวของแฟนเพจที่เป็นเครือข่ายของกลุ่มคณะก่อการล้านนาใหม่นะฮะติดป้ายว่อนกันทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ โซตัสเป็นเครื่องมือที่เผด็จการใช้วางรากฐานอำนาจตน เด็กสุดโต่งหรือเราถูกสอนให้สยบยอมทำตามข้อบังคับจนลืมตั้งคำถาม จากกรณีของหยกทำให้เรารู้ว่าระบบกดขี่เราให้เชื่องขนาดไหนนี่นะฮะสุดโต่งนี่หรือเราจะยอมก้มหน้านะครับที่สุดแล้วต้องไปดูว่ากระบวนการที่คุณออกมาติดป้ายเรียกร้องแบบนี้กับข้อเสวนาหรือการกระทำการดำเนินการที่ผ่านมาในข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบแต่ผมทราบอย่างเดียวว่าทางด้านท่านอธิการบดีท่านมีความเป็นห่วงเป็นกังวล จากหนังสือที่ทางคณะประชาชนผู้มีความจงรักภักดีผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เชียงใหม่ที่ภาคเหนือเข้าไปยื่นเขาก็กังวลนะไปเทียบเคียงเหตุการณ์ที่ภาคใต้และเอามาให้อธิการบดีท่านได้ดูและเขากังวลว่าการเสวนาครั้งนี้ถ้ามันเกิดเรื่องไหนที่ผิดกฎหมายเขาจะไปแจ้งความ ตัวสถาบันก็ ถ้าพูดแบบเรื่องทั่วๆไปเนี่ยไม่มีใครเข้าไปร้องหรอฮะ มหาวิทยาลัยจัดเสวนากันโอ้โหวันหนึ่งเป็นกี่ร้อยกี่พันครั้งกี่พันเรื่องไม่เห็นมีปัญหาอะไร นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปติดตามดูเพราะนะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าคุณธนาธรกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับ รับรู้รับทราบข้อมูลกันหรือเปล่าเพราะถ้าจำกันได้รายการเราเคยเอาคลิปนะฮะที่คุณธนาธรเนี่ยได้ไปบรรยายให้กับนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ที่จะจบการศึกษานะครับก่อนจะจบเนี่ยนะฮะคุณธนาธรก็ไปบรรยายอนาคตคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ของอนาคตนะฮะแล้วก็ยกเคสแบมตะวันเนี่ยเข้ามาดูด้วยโดนกดขี่อย่างไรอะไรต่างๆนานา นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คณะนิติศาสตร์ที่มช.เหมือนกัน วันนี้มีอีกก็เลยไม่รู้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะคณบดีนะครับแนวคิดท่านเป็นอย่างไรนะแต่ที่แน่ๆท่านอธิการบดีท่านเป็นกังวลเรื่องนี้นะครับ ทำไมคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไม่ได้ไปร่วมงานเป็นองค์ปาฐกถานะครับที่เชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้สืบเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าพรุ่งนี้คุณธนาธรไม่สามารถที่จะเลี่ยงการไปศาลได้ ต้องไปในฐานะที่เป็นจำเลยนะฮะ ต้องไปในฐานะที่เป็นจำเลยจากคดีอะไรจากคดีที่คุณธนาธรได้ไปไลฟ์นะครับใน Facebook ส่วนตัววิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล นะและก็วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับกรณีวัคซีนพระราชทาน ตั้งหัวข้ออย่างรุนแรงเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่เลียงดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมจำกันได้นะฮะช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะแก้ปัญหาในการจัดการรับมือกับโควิด -19 ระบาดกันทั่วโลกนะฮะไม่ใช่โดนเฉพาะในประเทศไทยประเทศเดียวนะฮะโดนกันทั้งโลกประเทศอื่นบ้านอื่นเสียชีวิตคนตายกันเป็นเบือหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านแต่ประเทศไทยที่สุดก็สามารถที่จะรักษาและก็ฟื้นกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วอันหนึ่งก็คือเครื่องมือที่สำคัญวัคซีนเราเรียนรู้ในการที่จะใช้วัคซีนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนซิโนแวคนะฮะหลายคนบอกวัคซีนจีนวัคซีนจีนนะฮะที่สุดหลายคนรอดตายมาได้ก็เพราะซิโนแวค จากซิโนแวคเราก็มีแอสตราเซเนกานะครับก่อนที่มาเป็น mRNA ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือว่าจะเป็น วัคซีน mRNA เนี่ยนะฮะ แต่ช่วงหนึ่งที่เป็นรอยเปลี่ยนผ่านระหว่างซิโนแวคจะมาเป็นแอสตราเซเนกานะครับช่วงที่รัฐบาลได้มีการทำสัญญาและก็ซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาจากสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้มีการติดตามประเด็นเรื่องนี้และได้มีการไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างรุนแรงนะฮะเมื่อวันที่ 18 มกราคม 64 ย้อนกลับไปเมื่อปี 64 ต้นปีเลยนะฮะ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ของพลเอกประยุทธ์นะครับและมีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างรุนแรงภายใต้หัวข้อวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียดูตั้งหัวข้อนะฮะท่านผู้ชมครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็กระทบกระเทียบไปจนถึงเนี่ยรัฐบาลใช้วัคซีนแบบแทงม้าตัวเดียวจากแอสตราเซเนกา และยังกล่าวพาดพิงใส่ร้ายไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้สถาบันได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังจากการไลฟ์ครั้งนี้ จนทำให้วันที่ 20 มกราคมนะฮะ 64 คุณอภิวัฒน์ขันทองประธานคณะกรรมการตรวจสอบและการดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จนะฮะก็ได้ไปร้องนะครับไปแจ้งความที่สน.นางเลิ้ง นะครับเพื่อเอาผิดคุณธนาธรทั้งมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ตำรวจนางเลิ้งรวบรวมพยานหลักฐานเห็นว่าเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดจริงนะฮะ 30 มีนาคมก็เลยออกหมาย เรียกให้คุณธนาธรมารับทราบข้อกล่าวหานะครับคุณธนาธรไปถึงตำรวจปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะฮะ 12 หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ จน 12 ตุลาคม 64 โอ้โหมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาโอ้หลายเดือนนะฮะ จนพนักงานสอบสวนก็เลยมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วก็ส่งตัวนายธนาธรไปให้อัยการเพื่อพิจารณาในการจะสั่งฟ้องหรือไม่ 10นะจากตุลา 64 นะครับถึงวันที่ 11 เมษายน 65 นะฮะ พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษมีความเห็นนะสั่งฟ้องนายธนาธรในข้อหามาตรา 112 และมาตรา 14 พรบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยสั่งฟ้อง ที่สุดก็นัดส่งฟ้องกันนะท่านผู้ชมครับก็ส่งฟ้องต่อศาลคุณธนาธรก็ไปประกันตัวที่ศาลออกมา วงเงิน 90,000 บาท หลังจากนั้น 6 มิถุนายน 65 ศาลท่านก็นัดหมายในการตรวจหลักฐานนะครับซึ่งคุณธนาธรก็มาพร้อมกับทนายความคุณกฤษดางนุจรัตน์นะฮะและวันนั้นเองก็ได้มาแจ้งยืนยันว่าไม่ได้กังวลอะไรนะครับต่างฝ่ายต่างเสนอพยานบุคคลพยานหลักฐานต่างๆฝ่ายโจทก์นะเสนอพยานบุคคลพยานเอกสารรวม 42 พยานนะฮะส่วนจำเลยก็คือคุณธนาธรก็แจ้งว่าจะเสนอพยานนะฮะฝ่ายจำเลยอีก 12 ปาก และศาลท่านก็ได้นัดไต่นะฮะท่านผู้ชมครับจาก มิถุนายน 65 จนมาถึงมิถุนายน 66 ปีหนึ่งนะฮะ ปีหนึ่งนะศาลท่านนัด1ปีในการไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาพยานของโจทก์ที่ทางอัยการนะครับได้มีการ แจ้งก็คือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ศาลท่านนัด 20 21 22 23 นะฮะ 20 เนี่ยนะฮะคุณหมอวรงค์ไปขึ้นศาลในฐานะพยานฝ่ายโจทก์ แต่ขออนุญาตผมไม่สามารถจะบอกเหตุการณ์ที่คุณหมอเจอกับคุณธนาธรได้ว่าเจออะไรยังไงแต่คุณหมอบอกกับเราว่าการเจอพฤติกรรมของคุณธนาธรเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาครั้งนั้น คุณหมอเห็นว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ถัดมา 21 นะฮะ 21 ก็คือเมื่อวานนี้ทางด้านของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ไปพร้อมกับพยานอีก 7 ปากแต่คุณธนาธรนะได้ร้องต่อศาลว่าวันที่ 21 22 ก็คือวันนี้คุณธนาธรเนี่ยนะฮะต้องไปติดบรรยายกับสสใหม่ของพรรคก้าวไกลทำให้ไม่สามารถที่จะมาที่ศาลได้ศาลก็เลยอนุญาตให้สืบพยานลับหลังวันที่ 23 คุณธนาธรบอกว่า จะขอไปบรรยายที่เชียงใหม่ด้วยแต่ศาลท่านไม่อนุญาตเหตุผลเพราะอะไร หมายวันที่ที่ศาลนัดเนี่ยคุณรู้ล่วงหน้ามาเป็นปีอยู่แล้วแต่คุณมารับนัดแล้วคุณบอกว่าจะเลื่อนเพราะว่าคุณจะไปปาฐกถาศาลไม่อนุญาตจึงทำให้วันพรุ่งนี้คุณธนาธรจึงต้องมาขึ้นศาล ไปดูที่อาจารย์อานนท์ได้มีการโพสต์ข้อความนะฮะ อาจารย์อานนท์โพสต์รูปนะฮะเป็นรูปของอาจารย์อานนท์ที่ไปขึ้นศาลอาจารย์อานนท์บอกว่า นั่งรอให้การในศาลอาญาคดีที่ธนาธรนะฮะเป็นจำเลยคดีมาตรา 112 วัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสีย หลังจากนั้นโพสต์ต่อเนื่องอีกนะฮะ ผมเชื่อว่ามันไม่รอดหรอก เรียนด้วยความเคารพอาจารย์อานนท์โพสต์แค่นี้ติดคุกแน่ๆโพสต์อีกนะฮะบอกว่า อัยการวันนี้โคตรเก่งสุดๆเก่งโคตรโคตรเลยนี่นะฮะทิ้งไว้เป็นปริศนาเพียงเท่านี้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสื่อสารในช่วงสุดท้ายบอกว่าการที่ไปไลฟ์สดนะฮะของคุณธนาธรครั้งนั้นเครือข่ายองคาพยพของคุณธนาธรก็เอาเรื่องนี้ไปขยายผลต่อและคนที่เอาไปขยายผลก็ถูกดำเนินคดีนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเพนกวินพริชชีวรักษ์ก็ไปพร้อมกับเบญจาอาปันที่บริเวณหน้าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยนะฮะครั้งนั้นที่ไปที่สุดก็ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 สสก้าวไกลนะตอนนี้เนี่ยนะฮะ2คนที่เอาเรื่องนี้ไปขยายผลก็โดนด้วยคนแรกปิยรัตน์จงเทศนะฮะไปติดป้ายวัคซีนพระราชทานเนี่ยเต็มพื้นที่ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปหมดนะฮะรัชนกศรีนอกนะฮะรัชนกสายตัวตึงย่านบางบอนเนี่ยนะฮะก็ไปทวิตเตอร์แล้วก็ไปแชร์ทวิตเตอร์แล้วก็ไปลงในรายละเอียดเรื่องวัคซีนพระราชทานแสดงความเห็นเรื่องนี้โดนมาตรา 112 เหมือนกันต้องรอดูว่าคุณธนาธรจะรอดหรือไม่รอดในคดีมาตรา 112 กับการไลฟ์วัคซีนพระราชทาน เวลาหมดแล้วครับผมและทีมงานลาไปก่อนวันพรุ่งนี้พบอาจารย์เอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคห้ามพลาดเลยนะฮะวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ